สวัสดีเลยจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan อยู่ท่าเรือค่ะ อันหลานน้อยมานำเบิ่งหอบตุ๊กตุนตุ๊กตามาอันยินนำก็บ่ตีเนาะค่ะโรงเรียนปิด แม่พ่อกับแม่เพิ่นไปทำงานว่างั้นเถอะ ก็เลยพากันนั่งยินอยู่นำอันโต๊ะอยู่นำริมน้ำนี่ค่ะ มาฝั่งนี้ลูก คำนางบ่อยากเข้ากล้องมานั่งข้างนี้เด้คำสัตว์ไปอยู่ตรงนั้นก็ อย่า Slim, hè?
Ja.
Ja, straks komt die frik. Ja. Goed zo, nou. Ja. เบิ่งตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาค่ะ โอ้แดดมาแล้วนี่ นี่เริ่มมาแล้ว อีนางอย่าไปซื้อเกลือสายพะเนอะ ไปเลย เอาสเก็ตมาเล่นนำค่ะ เอาสเก็ตมาเล่นนำเนาะค่ะเนาะก็บ่ตีดอก ก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นลานที่ว่าเพิ่นปูอันเหล็กนะคะ แผ่นเหล็ก มันก็เรียบกันยินสเก็ตได้เนาะค่ะเนาะ ก็เพิ่นก็อนุญาต ทางอันท่าเรือเพิ่นก็ขออนุญาตเด้อค่ะ ไปเล่นซี้ซั้วเพิ่นก็บ่ได้เด้อค่ะ หลานสาวเพิ่นก็ถามเอง เพิ่นก็เลยได้เล่นได้เพิ่นว่า ก็เลยได้เล่นค่ะ ถ้าว่าเพิ่นบอกว่าบ่อนุญาตก็บ่ได้เล่นเนาะค่ะเนาะ มันบ่ติ มันบ่แม่นหม่องยินเด็กน้อย บ่ติดอก เพิ่นก็น่ารักค่ะ ก็อยู่เหิงอยู่เด้อค่ะ อันนี้มันเพิ่งน่ะเป็นแล้วเลย ตอนนี้ประมาณ 11 โมงอัน 20 เนาะค่ะเนาะ เพียนน่ะฮอด 4-5 โมงแลงก็จั่งได้เมือ เอื้อยว่าหั่น แฟนเอื้อยเพิ่นก็อันเอาเครื่องมอเตอร์ใหม่ลงเนาะค่ะเนาะ ของมิตซูบิชิ 42 แรงเนาะค่ะเนาะ เอาลงก็เอื้อยก็ไปซอยเพิ่นหน่อยหนึ่งค่ะ ซอยจับ บัดนี้เพิ่นก็มาติดตั้งเนาะค่ะ มาต่อท่อ ต่อน็อต ขันน็อตอันเตอเพิ่น เพิ่นก็เลยบอกว่าอันบ่ต้องมายุ่งนำเฮาเนาะ เพิ่นว่า พอดีหมู่เพิ่นก็ไปเบิ่งหลายคนอยู่เด้อค่ะ เอื้อยก็เลยลงมาอันนั่งอยู่อันนำริมน้ำนี่ แดดก็กำลังน่ะเริ่มออกแล้วค่ะ เอื้อยว่าอากาศก็เริ่มอุ่นขึ้น อันเบิ่งธรรมชาติไปนำเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่นกพี่ห่านบินนั่น นั่นพี่นกบินเนาะค่ะเนาะ แดดออกก็สดชื่นเลยค่ะ ทางนี้ก็ได้ ถ้าแดดเหี่ยก็เป็นอากาศเย็นๆ อีก แต่ว่ามันบ่ถึงกับหนาวเยอะสิค่ะ ก็บ่ได้เอาเสื้ออันยอดมาเด้อค่ะ เพราะว่ามันเมื่อวานนี้เป็นฮ้อน ใส่เสื้ออันมาอันสามโตเมื่อวานนี้ มาฮอดแล้วมึงทำหั้นทำนี่ เอื้อยพามาทำความสะอาดเรือเนาะค่ะ ดูดฝุ่น เช็ดกระจก เอ็ดห้องนอน แต่งอันห้องนอนก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ มีแต่เอาอันพวกฟูกพวกเตอมาก็ต้องเอามาแต่เฮือนเนาะค่ะเนาะ ก็มาแต่งเพิ่น เพราะว่าเอื้อยยังบ่ได้เอ็ด ก็คงสิเป็นสิ้นอาทิตย์นี้ล่ะค่ะ ก็คงเรียบร้อย คือแฟนเอื้อยเพิ่นเบิ่งเครื่องยนต์เนาะค่ะเนาะ ทุกอย่าง ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยก็เอาลงน้ำ มันบ่รั่วบ่เตอก็ไปล่อง ไปทดลองล่องจักสองสามมื้อเนาะ สองสามคืนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ถ้าทุกอย่างมันอันโอเคหมดก็ถือว่าปลอดภัยเนาะค่ะ เดินทางไกลได้แม่นบ่คะ ถ้าเดินทางไกลได้ เอื้อยก็เริ่มเอาของมาลงเรือ ของที่เอื้อยซื้อถิ่มไว้เนาะค่ะเนาะ ของอาหารแห้ง พวกข้าว พวกบะหมี่ พวกเตอเลอหลายอย่างค่ะ พวกเครื่องดื่มก็เอาลงเรือ แล้วก็หลังจากหั้นก็วันที่ 19 ค่ะ ถ้าว่าบ่เปลี่ยนแผน 19 เดือน 5 เนี่ยค่ะ มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภาเนาะค่ะเนาะ 19 พฤษภา อยู่นี่มันก็ January February March April May เดือน May เนาะค่ะเนาะ ก็เดินทางค่ะ May เนาะค่ะเนาะ ก็เดินทางวันที่ 19 บัดนี้ก็ไปยาวเลยเด้อค่ะ ถ้าว่าเป็นตามแผนก็ประมาณ 4-5 เดือน เอื้อยก็ไปฝรั่งเศสทางตอนใต้ค่ะ ว่าน่ะล่องเรือไปพุ้น ก็ค่อยๆ ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ำมื้อเหลอออกเดินทาง เอื้อยจั่งบอกอีกทีเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เอื้อยแฮ่งเว้าแผนที่ว่าคุยกันกับแฟนไว้เนาะค่ะเนาะ ก็ต้องแฟนเอื้อยเพิ่นก็ต้องไปตรวจตะเหลือพันอีกอย่างหลายอย่างอยู่ค่ะ อยู่ไปตรวจตาแหมคะ ไปหมอตาเพิ่นนัดไปอีกค่ะ ตาเพิ่นก็คือยังบ่หายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอุบัติเหตุอันที่ว่าเศษเหล็กไปเข้านำ มันอยู่เข้านำเซ็นเตอร์เนาะค่ะเนาะ เซ็นเตอร์ศูนย์ตา หมอเพิ่นก็บอกว่าเอ็ดเตอบ่ได้ ก็ต้องให้มันค่อยๆ ถ้าโชคดีก็ มันก็ค่อยๆ หลุดออก แต่ว่าถ้าโชคบ่ดีมันก็อยู่หั้นตลอดไป เพิ่นบอก ก็ถือว่าแต่ว่ามันก็บ่ได้เจ็บ บ่ได้เตือ บ่ได้อักเสบค่ะ เพิ่นก็คือยาอักเสบมาทา ก็แฟนเอื้อยก็บอกว่าค่อยยังชั่วขึ้น เพิ่นว่า ก็หยอดตามื้อละสองเทื่อค่ะ ก็บ่เว้ากันเนาะค่ะ มันเป็นเศษเหล็กน้อยๆ เป็นฝุ่นน้อยๆ อะค่ะ เฮาก็บ่คิด มันก็ลอดเข้านำตำแว่นนั่นล่ะเอื้อยว่าหั่น เพราะว่าลางเทื่อเฮาเพิ่นว่าสิเหลือก้มลง ก้มขึ้นก้มลงเนาะค่ะเนาะ แว่นมันก็เลื่อนแด่ซี้นี่ค่ะ มันก็น่ะลอดเข้าเนาะเอื้อยว่าหั่น ก็ถือว่าเฮาเป็นช่วงอุบัติเหตุว่าหั่นดอกปะ ก็พอดี แต่ว่ามันเพิ่นก็คิดอีโตนเพิ่นอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าเข้าหม่องเหลือก็เพิ่นบ่เข้าเนาะค่ะ ไปเข้าเพิ่นไปอยู่ตรงจุดหม่องตรงศูนย์อันที่ว่าศูนย์เซ็นเตอร์ของตาเลย ดีนะคะที่มันบ่ได้เป็นเยอะกว่านี้ เอื้อยก็ตกกะใจหมดอะค่ะ ก็ไปหาหมอหลายเทื่อแล้วเด้อค่ะ บัดนี้ก็หมอเพิ่นก็นัดอีก ก่อนไปนี่เพิ่นก็นัดอีกค่ะ เพิ่นก็เอ็ดเตอบ่ได้ดอกค่ะ ก็ต้องมีแต่ว่าค่อยๆ ต้องใช้เวลา เพิ่นบอกกัน ต้อง ถ้าโชคดีมันก็เลื่อนออก เพิ่นว่า ก็ต้องใช้เวลาค่ะ คือเอามือเอาเตอไปถูก็บ่ได้เด้อค่ะ ต้องระวัง เพิ่นก็บ่ทำดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ย้านผัวเพิ่นว่างั้นเถาะปะ แต่ว่าเพิ่นว่าขับรถขับเรือ ขับสกูตเตอร์ อันเตอนี้บ่มีปัญหา เพิ่นบอกมัน แต่ว่ามันสิเป็นจุดๆ ที่ว่ามัน เฮาก็หุนหวยเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ติเนาะค่ะนะ เป็นจุดๆ ถ้าว่าเหลียวไปซี้นะคะ เอื้อยเข้าใจอยู่ ก็เอ็ดสิเลยเนาะค่ะ มันเป็นแล้วก็คือว่า ต้องระวังค่ะ ผู้เหลือก็ระวังนะคะเด้อ เพื่อนๆ ก็ถ้าว่าอันเอ็ดนำเหล็กหรือนำเตอกะอย่าค่ะ มันเป็นฝุ่นฝอยๆ นำเย็บพงเย็บผ้าคือกันเนาะค่ะเนาะ เอ้ยมานั่งคือถ้าว่าดวงเฮาบ่ดีแม่นบ่ค่ะ เกิดมันลอยเข้าไปแล้วมันไปจับ แล้วจักมันเข้าวิธีเลยเด้อค่ะ เอ้ยก็บ่เข้าใจ เพิ่นก็ไปเจาะออกเด้อค่ะ หมอตา แต่ว่าเจาะแล้วมันไปบ่ได้ เพิ่นก็เลยส่งโรงพยาบาลใหญ่ โรงพยาบาลตาโดยเฉพาะ หมออันบ้านเนี่ยค่ะ เพิ่นว่ามันเป็นเทคโนโลยีของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ บัดนี้มันบ่ออก เพราะมันอยู่นำจุดศูนย์กลาง เพิ่นก็บ่กล้าทำ พันผู้เหลือเพิ่นก็บอก เพิ่นว่ามันอันตราย ว่าถ้ามันบ่เป็นเตอก็ปล่อยไป แต่ว่าถ้าว่ามันอันนั้นก็มันเจ็บมันอักเสบก็ยากอยู่เด้อค่ะ เพราะว่ามันอยู่นำเซ็นเตอร์แม่นบ่คะ ศูนย์รวมใจกลางของตาเลยนะคะ ของดวงตาเลย ก็ถือว่าอันอุบัติเหตุเนาะค่ะเนาะ ก็เพื่อนๆ ก็ระวังนะคะเด้อ ถ้าทำงานก็ได้ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อค่ะ เฮานึกว่ามันน่ะบ่เป็น เพราะว่าบ่แล้วมันเป็นเด้อค่ะ มันยังมีหมดเนาะค่ะเนาะ อ่ะ บัดนี้เอ้ยก็น่ะเซาซะค่ะ นั่งอัน พานั่งอยู่นำหม่องอันม้านั่งริมน้ำ หลานน้อยเพิ่นก็เย็นสเก็ตของเพิ่นอยู่ ก็แดดก็พี่แดดก็เริ่มออกเนาะค่ะเนาะ พี่นกพี่เตอก็เริ่มอันส่งเสียงอยู่ค่ะ เจียว เจียวจ้าวอยู่ <laughs> เจียวจ้าวอยู่ก็ อ่ะ ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วค่อยเป็นคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ ก็ให้ทุกบ้านมีความสุขค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาทักเอยนะคะนะ ที่มาเข้ามาทักทายกันมา อันได้ยินเสียงกันเนาะค่ะเนาะ แต่ละมื้อก็มีความสุขว่างั้นเถอะปะ ก็ให้ทุกบ้านมีความสุขค่ะ แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพ ดูแลซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บอกว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ สวัสดีพี่เขามา มาที่ โอ้ ไม่สวัสดีเหรอ อ่ะ บอกหลานน้อยซะไม่ <laughs> อ่ะ ก็พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ